ครั้งแรก ครั้งแรกเนาะ เรียกว่าอะไรนะครับ เยี่ยมเลย เรือออก
นั่งเรือไป
ออกตัว เครื่อง สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่พัทยาครับ
สวัสดีค่ะ เราอยู่กันที่พัทยาค่ะ
ทริปนี้มีเวลา 3 วัน 2 คืน
ค่ะ
จะไปเที่ยวเกาะล้านกัน แต่เผอิญห้องพักคืนวันเสาร์เนี่ยเต็มหมดเลยเปลี่ยนแผนนิดหน่อย
เต็ม เต็ม
วันเสาร์เราจะนอนที่พัทยา เช้าวันอาทิตย์เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเกาะล้านกัน แล้วจะพาไปอัปเดตเกาะล้านปี 2024 แต่สำหรับวันนี้
24 เที่ยวในตัวของพัทยาไปกันเลย
พัทยาก่อน จุดแรกที่จะพาไปเที่ยวนะครับ ก็คือวัดพระใหญ่นะครับ จะขึ้นทางเดียวกับสวนเฉลิมพระเกียรติ สามารถขับรถเข้ามาด้านในได้เลยนะครับ ลานจอดรถกว้างขวางมากครับ แต่นักท่องเที่ยวตรงจุดนี้จะเยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดพระใหญ่ครับ ที่นี่ต้อง
เราก็คือ
สวมเสื้อผ้าให้สุภาพ กางเกงขาสั้นห้าม
เนี่ย จุดนี้ก็จะมีถวายสังฆทานอะไรอย่างเงี้ยก็บูชาชุดสังฆทานเสร็จก็จะมีหลวงพ่ออยู่ข้างในศาลาตรงนี้ เดินแบบเรื่อยๆ
ใช่ครับ แต่ก็คือสวยดีนะ มีโอกาสขึ้นที่นี่ครั้งแรก เป็นนักท่องเที่ยวทั้งหมดเลยเนี่ย ส่งนะครับ โอเค
ของประจำวันอังคาร
บริเวณด้านบนลานวัดพระใหญ่นะครับ จะมี พระพุทธรูปปางต่างๆนะครับ เป็นพระพุทธรูปปางวันเกิด ครบทุกวันเลยครับ ให้นักท่องเที่ยวได้กราบไหว้แล้วก็บูชาครับผม เดินต่อมาด้านหน้าอีกนิดหนึ่งนะครับ ตรงศาลาจะมีรอยพระพุทธบาทจำลองด้วยครับ จุดนั้นเรียกว่าอะไรนะครับ น่าจะเป็น
พัทยาพาร์ค
พัทยาพาร์คนะ ใหญ่มากมาร์เก็ต
แต่เขาไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะดูแบบ
ก็ร้านอาหารเก็ต กินอะไรพิเศษ เขายังเหมือนเพิ่ง
เขา มีโต๊ะให้นั่งด้วยนะ
เหมือนยังจัดร้านกันอยู่ ตอนนี้เรามา
มาไวไป
4 โมง
เขามีโต๊ะให้นั่งด้วยนะ
ใช่ โอ้กลางคืนน่าจะสวยบรรยากาศน่าจะดีอ่ะ
เพราะว่าร้านเขาเพิ่งตั้ง
อืม
เรามาไวไปหน่อย
เขานึ่งยัง
ถูกแล้ว
มาทะเลทั้งทีแล้วกินกุ้งแม่น้ำหน่อยครับ จ่ายกันจ้ะ สปาของเราไปเปื่อยออก ซื้ออาหารเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาหาที่นั่งกันครับ ที่พัทยานี่ดีอย่างหนึ่งนะครับ ชายหาดของเขาจะเป็นหาดสาธารณะครับผม ทุกคนหรือนักท่องเที่ยวนะครับ สามารถที่จะเตรียมโต๊ะเก้าอี้นะครับที่มีนะครับ มานั่งมาใช้พื้นที่ได้อิสระเลยครับ ระหว่างที่นั่งนะครับ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องอาหารเลยครับ เดี๋ยวอาหารเราหมด เดี๋ยวก็มีพ่อค้าแม่ค้าเดินมาขายของให้ครับผม สบายเลยครับ อยู่ได้ทั้งคืน บรรยากาศริมหาดตอนค่ำพัทยาประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อน พรุ่งนี้เดี๋ยวพาไปเที่ยวเกาะล้านครับ โอเคตอนนี้กี่โมง ตอนนี้ 8:10 สวัสดีตอนสายครับ ตอนนี้เรามาถึงที่ท่าเรือแหลมบาลีไฮเพื่อเตรียมขึ้นเรือที่จะไปเกาะล้านนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ต้องบอกเพื่อนๆว่านักท่องเที่ยวเยอะมากเลยครับ เรือออกกี่โมงนะเมื่อกี้
10 โมง
ท่าเรือเกาะล้านนะครับ หรือท่าเรือแหลมบาลีไฮเนี่ย จะมีเรืออยู่2ประเภทที่เพื่อนๆขึ้นนะครับ ก็คือเป็นเรือโดยสารขนาดใหญ่ครับ เรือโดยสารขนาดใหญ่นะครับ จะออกโดยประมาณก็คือประมาณ2ชั่วโมงนะครับ แต่เพื่อนๆไม่ต้องรอนะครับ สามารถที่จะเดินตามสะพานเนี่ยครับ ไปขึ้นเรือได้เลย ไปรอบนเรือได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่อยากจะรอ2ชั่วโมงนะครับ แนะนำขึ้นเรือสปีดโบ๊ทเลยนะครับ ค่าบริการ 150 บาทต่อคนนะครับ เฉพาะขาไปนะครับ ขากลับก็ 150 บาท เรือสปีดโบ๊ทโดยปกติจะนั่งกันประมาณ 24 คนครับผม เมื่อได้ผู้โดยสารครบแล้วเรือก็จะออกทันทีนะครับ โดยเฉลี่ยที่รอก็ประมาณ 10-15 นาทีครับผม นั่งสปีดโบ๊ทดีกว่า ถ้าเพื่อนๆจะขึ้นสปีดโบ๊ทก็ติดต่อเต็นท์ระหว่างทางตรงนี้ได้เลยนะครับ ที่เป็นเต็นท์สีๆครับ แต่ละเต็นท์ก็จะเป็นสปีดโบ๊ทของแต่ละเจ้าครับ ราคาเท่ากันหมดเลยครับ
ก่อนถ้างั้นอ่ะ
เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อน
เพราะว่ามันสปีดโบ๊ทมันออกทุก15 นาที
ใช่ใช่ใช่ เราตัดสินใจจะไปสปีดโบ๊ทนะครับเราก็เลยเดินออกมาจะไปหาเต็นท์สปีดโบ๊ท
ใช่เหรอเขา
นี่พี่เขาบอกให้มาเต็นท์เหลืองนี่ เมื่อกี้ เราถามเขา พี่ผมถามไหมครับพี่สปีดโบ๊ทนี่คนละเท่าไหร่ครับ
พี่มีกี่คนครับผม
2 คน
คนละ150 บาทครับไปอย่างเดียวถ้าพี่ไปกลับวันเนี้ยไปกลับวันเนี้ย300
ไปอย่างเดียว
บาทเรารอรับกลับด้วยมี3 โมงเย็นกับ5 โมงเย็น
3 โมงเย็น5 โมงเย็นถ้าผมกลับพรุ่งนี้ครับ
กลับพรุ่งนี้ก็ได้ครับ
ก็300เท่ากันไหมครับ
เท่ากันครับผม
โอเคครับผม
คนละ300เหรอ
คนละ300
ใช่ครับผม
ไปกลับคนละ300เดี๋ยวเรา
ไปหาอะไรกิน
ไปหาอะไรกินก่อน อันนี้ก็คือรับฝากรถนะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่จะฝากรถนะครับก็ขับรถเข้ามาตรงแหลมบาลีฮายได้เลยครับจะมีอาคารจอดรถตรงจุดนี้ครับผมสามารถฝากรถได้ครับ
ถ้าเราจอดอาคารเนี่ยดูดิ ที่จอดรถเต็มเกต
จ้า
หลังอาคารจอดรถจุดนี้นะครับจะมีร้านอาหารนะครับแล้วก็มีพวกเซเว่นอยู่2ร้านครับไหนจะตุนเสบียงก่อนขึ้นเกาะนะครับก็สามารถมาได้ที่จุดนี้เลยครับ
ก็จะมีเซเว่นนะครับ2เซเว่นเลย มาแล้ว
นี่เรามาเป็นนักท่องเที่ยว
เรามาเป็นนักท่องเที่ยวเขาด้วยครับตอนนี้ก็คือ เราจะเดินทางรถไปด้วยแบบไม่รู้เลย
แนะนำมาช่วงไม่ได้วันหยุดยาวดีกว่า
อืมครับ
เจอพี่คนเรือครับมาตามเราขึ้นเรือครับผมไม่งั้นก็เดินหลงกันเลยครับ
ขึ้นสปีดโบ๊ทครับ สภาพเราตอนนี้ก็เป็นอย่างนี้เกต ใช่ ใช่ครับผม150
150
พี่ครับถ้าผมขากลับอ่ะผมจะติดต่อตรงไหนครับพี่ ซื้อที่นู่นได้เลยครับ ซื้อที่นู่นได้เลยนะครับโอเคครับ โอเคถูกครับ รับส่งผู้โดยสารเรือเลย
เนี่ยลำแดงเนี่ยเข้ามาเนี่ย
อ๋อลำแดงครับผม
เฮ้ยหัดเยียนคนนึงแต่ว่า
นี่ไปลงหาดไหนเนี่ย
หน้าบ้าน
หน้าบ้าน เดี๋ยวเราไปลงท่าหน้าบ้านเนาะ ให้เขาลงให้เขาขึ้นก่อน
โทรไปถามว่าเราต้องลงแค่หน้าบ้านหรือว่าหาดตาแหวน
อ๋อโอเคครับผม
เราโทรหาแล้วให้ไปลงหาดหน้าบ้านเขาบอกว่าถ้าถึงแล้วให้โทรหาอีกครั้งหนึ่งจะเอารถมารับ
ข้ามไป รอเรือออก โอ้ยร้อนเลยเดี๋ยวไปเจอกันที่เกาะ ตอนนี้เราอยู่กันที่
หาดหน้าบ้าน
ท่าหน้าบ้าน
ค่ะ
เกาะล้าน
ร้าน
โอเคเราลงจากเรือแล้ว ตรงนู้นฝั่งพัทยานะครับ
เจ้าสิ
1 2 3ไปครับไป ที่เรามาที่ท่าหน้าบ้านแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปเช็คอินรีสอร์ทก่อนแล้วเดี๋ยวเรา เอาของไปเก็บ
เดี๋ยวเราดูนะเขาจะมารับเราตรงที่ศาลเจ้าแม่ชีวิตนี้
ครับผมนู่นไง มาแล้วนี่ไง เดี๋ยวรถเข้ารถไถมารับนะครับ ครับรถมารับเราโอเคครับ รีสอร์ทมารับแล้วครับผม ขอบคุณครับ
นั่งไหน
ขอนั่งหลังเลยนะ
นั่งข้างหน้าเอานั่งข้างหน้ากับพี่เขาดีกว่า
อ่ะเป็นนั่งหน้าก็ได้ครับผม นะครับ เราขึ้นรถขึ้นรถแล้ว
ตรงนี้เป็นทางวันเวย์ มีตลาดสดตรงนี้ด้วยอ่ะ
มีร้านมีตลาดด้วยครับผม เกตนั่งตรงนั้นดีแล้วเพราะนั่งตรงนี้อันตราย เกตนั่งตรงนั้นดีแล้ว นี่นะครับส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะใช้ รถมอเตอร์ไซค์กันเป็นหลักนะครับเพราะทางเป็นตรอกเล็กๆขอบคุณครับ
ฝากกระเป๋าไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ห้องเช็คอินได้ตอนบ่ายโมงครึ่งนะคะ
ได้ครับ
ลูกค้าจะเช่ารถมอเตอร์ไซค์ไหมคะ
เช่าครับ
โอเคค่ะ ตอนนี้ค่ะมันมีแต่คันสีเขียวนั้นนะคะฟีโน่
ฟีโน่คันเขียว
ครับผมเท่าไหร่อะครับ
250ค่ะ
ได้ครับผมจ่ายเงินเลยไหมครับ
ถ้าน้ำมันหมดบอกค่ะ เดี๋ยวเติมให้ แต่ว่าเติมไว้ให้เต็มถังแล้วนะคะ
อ๋อได้ครับผม
ไม่ต้องเติมคืนนะคะ
อ๋อได้
แล้วก็ทางอะค่ะ ลูกค้าเคยมาเกาะล้านหรือยังคะ
ไม่เคยครับผม
ยังค่ะ
ทางตรงท่าเรือค่ะกับเส้นตรงข้ามท่าเรือตรงนั้นเป็นทางวันเวนะคะ แล้วก็ พอขับจากท่าเรือตรงไปเรื่อยๆอะค่ะ จะไปเจอหน้าวัด ให้ยึดหน้าวัดเป็นศูนย์กลางนะคะ ถนนตรงเส้นหน้าวัดอะค่ะจะไปหาดนวลหาดเทียนหาดแสมได้ แล้วก็ถนนตรงเส้นข้างวัดอะค่ะ จะไปหาดตะแหวนสังวานทองหลางได้ แล้วถ้าเกิดว่ามันมีอีกหาดหนึ่งที่ใกล้ๆที่พักก็คือออกไปจากหน้าปากซอยแล้วเลี้ยวขวาตรงไปเรื่อยๆจะเป็นหาดตายายนะคะ
อ๋อค่ะ
ครับ
ทางที่ อันตรายนิดนึงก็จะมีทางที่ไปหาดตะแหวนนะคะกับทางที่ไป แสมกระเทียนตรงนั้นนะคะมันจะเป็นทางขึ้นเขาชันอันตรายระวังนิดนึงนะคะ
อ๋อ ค่ะ
อืมครับ
โอเคค่ะ
คือไปได้ใช่ไหมครับผมตัวหนักมากครับ
ไปได้ค่ะไปได้125เหมือนกันค่ะแรงเท่าคลิกเลยแต่ว่าคันแค่มันเล็กกว่าเฉยๆเอาแผนที่ดูตรงนี้ก็ได้นะคะ
คือตัวใหญ่ ค่ะโอเคค่ะ แผนที่ ชุดเราได้คันนี้ รถมีรออยู่แล้วโอเคเช็คสภาพรถเรียบร้อยก็ไปทัวร์ก่อน แล้วก็ขี่ไปตามทางก่อนเพราะว่ามันถนนวันเวเราก็ไม่รู้
อืม
ว่าต้องไปทางไหนถึงตรงไหนก่อนเราก็จะไปเช็คอินกันตรงนั้นก่อน
นี่ดูดิมันมีร้านอาหารตามสั่งด้วยนะ
ใช่ ข้างในนี้มีห้องพักอยู่ค่ะ
ตรงนี้ขับไปได้ไหมวันเวย์ป่ะเนี่ย
ได้ไง เมื่อกี้เขาเห็นรถออกทางนี้อยู่ ค่ะให้เราวันเวกลับมาตรงที่เราขึ้นเมื่อกี้ นะคะเพื่อนๆแต่ตอนนี้เราไปที่อื่นไปตรงไหนก่อนไม่รู้เหมือนกัน
คือเราขับไปเรื่อยก่อนนะเดี๋ยวเราเข้าไปกูเกิล ไป
โอเคมี
มีเซเว่นนะ
จ้ะ
นี่เซเว่นอยู่ตรงนี้ครับ นี่เจอวัดแล้ว เนี่ยไก่ทอดเนี่ย
โอ้
กล้วยปิ้งกล้วยปิ้ง
ข้าวโพดกล้วยปิ้ง
นี่รับตับผลไม้กินหรือเปล่าเนาะ ซื้อน้ำกันก่อน
แตงโมมะนาว
อ่ะ
ชื่นใจ
เดี๋ยวขอ
มาชิมดู
ไปเถอะ
ทางไปหาดนวลจะมีร้านไอศกรีมสายโจรนะครับ เป็นร้านไฮไลท์เลยครับที่เพื่อนๆมาหาดนวลก็ไม่พลาดกัน
โอ้ยตรงนี้วิวสวยค่ะ วิวสวย
นอนสั่นเหมือนคนอื่นก็เลยไง
คนเอามอเตอร์ไซค์
ตั้งร้านมอเตอร์ไซค์อ่ะ ตอนนี้พวกเราสองคนอยู่กันที่หาดนวล
เขาลืมเอาแว่นตา
นักท่องเที่ยวก็ยังเล่นกันน้อย
จุดต้นไม้ด้านหน้านี้เป็นจุดมหาชนนะครับ เป็นจุดถ่ายรูป ใครๆมาหาดนวลก็ต้องถ่ายรูปที่จุดนี้ครับ
ไม่เป็นไรก็ลืม
จุดใกล้ๆกันเดินต่อเข้าไปอีกนิดหนึ่งครับก็จะมีชิงช้านะครับเป็นจุดที่ถ่ายรูปสวยอีกจุดหนึ่งเลยครับ
สวยกว่า อันนี้สวยกว่า ช่วงบ่าย
ตอนนี้ช่วงเที่ยงครับบรรยากาศก็จะดูเงียบๆนิดหนึ่งครับผมนักท่องเที่ยวยังน้อยเพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนเลยครับเดี๋ยวบรรยากาศหาดนวลภาพรวมก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวพาไปเที่ยวจุดอื่นกันต่อครับ
เที่ยว
หาดแสมขึ้นเขา
เดี๋ยวเราขับรถไปต่อกันที่หาดแสมครับผม
ไหวไหมลูก น้ำหนักเขาเกินหรือเปล่า
ทางไปหาดแสมเป็นทางขึ้นเขานะครับแล้วก็รถสวนด้วยเพื่อนๆขับขี่ก็ระมัดระวังนะครับ
ทางเขา กลัวรถขึ้นไม่ไหวอะค่ะกลับอะ
ก่อนถึงหาดแสมจะมีทางเลี้ยวซ้ายด้านล่างตรงนี้นะครับผมจะไปจุดชมวิวกังหันลมครับ
ไปดูจุดชมวิวกังหันลมก่อนนะคะ ว้าว ทางจะแคบๆหน่อยนะคะ
ตอนนี้พวกเราอยู่ที่จุดชมวิวกังหันลมกันทางขึ้นมาก็ค่อนข้างอันตรายนะทางค่อนข้างแคบแล้วก็ มอเตอร์ไซค์สวนครับทางจะเป็นประมาณนี้ ตลอดเลย ขึ้นไปดู วิวข้างบนนะครับ ที่เขาเรียกว่าจุดกังหันลม ไปกันครับ ว้าว วิวสวย
จุดชมวิวกังหันลมวิวสวยมากๆครับเพื่อนๆ จะเห็นหาดแสมเต็มๆเลยครับทุกองศาเลย
หาดแสมจะมีอาคารรูปปลากระเบนอยู่ เนาะ ฟากโน้น โอเคครับไป เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน ชมวิวกังหันลมก็ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวขออนุญาต
บริเวณจุดชมวิวกังหันลมก็จะเป็นประมาณนี้ครับจะมองเห็นวิวโดยรอบทั้งหาดเทียนและหาดแสมครับโอเคครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อครับผม
เลี้ยวซ้ายเข้าหาดแสม
ครับลืมบอกเพื่อนๆไปนิดหนึ่งครับที่เกาะล้านจะมีรถ2แถวด้วยนะครับสามารถที่จะเช่าไปตามจุดต่างๆได้แต่ถ้าให้ดีเพื่อความสะดวกสบายนะครับแนะนำเช่ามอเตอร์ไซค์ครับสะดวกที่สุดเลย
ไปจอดรถข้างไอศกรีมดีกว่า
ตอนนี้เราถึงหาดแสมแล้วครับผม อากาศร้อนอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับความสวยงามวันนี้สวยมากๆจริงๆครับผมน้ำทะเลใสมาก นักท่องเที่ยวก็พอมีบ้างนะครับเริ่มมีคนเล่นน้ำละโอเคเดี๋ยวเราไปลุยหาดแสมกันครับ เราออกมาจากหาดแสมแล้วครับ มาถึงจุดนี้เป็นทางเข้าหาดเทียนครับ จะเป็นจุดจอดรถ หาดเทียนจะอยู่ไกลๆทางด้านขวามือนะครับ ทางซ้ายมือของทางเข้าหาดเทียนต้นไม้ไกลๆนะครับเพื่อนๆ จุดนั้นจะเป็นจุดถ่ายรูปสวยครับ มีหลายคนไปถ่ายรูปจุดนั้นนะครับ แต่ทางเดินเข้าไปเพื่อนๆจะเข้ามาก็ ระวังนิดหนึ่งนะครับ จะเป็นโขดหินทั้งหมดเลย แล้วก็เดินค่อนข้างลำบากครับ แล้วก็บางจุดก็ลื่นด้วย จุดนี้ก็จะได้ฟีลภาพประมาณนี้ครับ ถ่ายรูปจุดนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวหาดเทียนกันต่อครับ ดูว่าหาดเทียนมีอะไรบ้างครับ
ตรงนี้เป็น ทางเดินที่จะไปหาดเทียนครับ เดินตามทางนี้ไปเรื่อยๆ
หลังจากที่เราลงทางเดินปูนเข้ามาหาดเทียนนะครับ ก็จะเจอบรรยากาศลักษณะนี้ หาดเทียนส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวทั้งหมดเลยครับผม น้ำใสมาก หาดเนี่ยจะกั้นบริเวณให้ว่ายน้ำแยกสำหรับที่จอดเรือนะครับ จอดสปีดโบ๊ท และเลียบชายหาดก็จะเป็นเตียงผ้าใบร้านค้าร้านอาหารทั้งหมดเลยครับ บรรยากาศก็ดีอยู่ แต่ว่าส่วนใหญ่มีแต่นักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งนั้นเลยนะครับ ประมาณนี้คร่าวๆก่อนครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปที่จุดอื่นกันต่อครับ
เดี๋ยวเราจบหาดเทียนกันประมาณนี้ก่อนเนาะ
หลังจากที่เราเดินเล่นที่หาดเทียนแล้วนะครับ เราก็ออกมาจากหาดเลยเพราะว่าอากาศเริ่มร้อนแล้วครับ แล้วก็ยังไม่ได้ทานข้าวด้วย
พี่เอสั่งอะไรไปนะคะ
สั่งพริกแกง
ทะเล
ทะเลไป
อาหารมาแล้วขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูห้องพักครับ ได้ราคาดีมากเลย เผื่อเพื่อนๆได้มาเป็นแนวทางนะครับ
สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านพักทุนจ๋า มีซิงค์ล้างหน้าล้างมือ ห้องน้ำโอเคค่ะ มีเครื่องทำน้ำอุ่น ก็มีครีม มีสบู่แชมพูให้
โอเคครับ ความสะอาดก็อยู่ในระดับที่ปานกลางว่า
ใช่ ของเราเป็นห้องมาตรฐานนะคะ มาตรฐานผ้าเช็ดตัวให้ที่นอน
ครับ ก็มีโซฟา
มีโซฟา
มีโต๊ะ
มีโต๊ะ ทีวี ตู้เย็น น้ำทานได้เลยมีระเบียงด้วยค่ะ
มีน้ำฟรีนะ
ตรงนี้บรรยากาศโอเคเลย เดี๋ยวตอนเย็นเราอาจจะซื้อกับข้าว
นั่งกินกันตรงนี้นะ
สามารถมานั่งกินตรงนี้ได้
ห้องพักถือว่าระดับที่งานได้
ของเราจองใน Agoda มาเป็นช่วงโปรโมชั่น 980 บาท จากราคาเต็มในนั้นเขาเขียนว่า 1,500 บาท ที่นี่เขามีบริการเช่ามอเตอร์ไซค์ให้ด้วย
ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวเราไปพักผ่อนแล้วพาไปเที่ยวอีกทีหนึ่ง นี่เราอยู่กันที่หาดตะแหวนครับ หาดตะแหวนก็จะมีท่าเทียบเรือขนาดใหญ่เลยนะฮะแล้วก็ถือเป็นหาดใหญ่ที่สุดของเกาะล้านเลยนะเกดนะเกดว่าปะ
ใช่ ใช่ใช่
นักท่องเที่ยว
น้ำใสมากเลยอ่ะ
น้ำครับผม เดี๋ยวเราค่อยพาลงไปเล่นน้ำกันแต่ว่าเราถ่ายภาพบรรยากาศให้ดูก่อน มีตะแหวนคาซ่ามีเซเว่น ค่อนข้างใหญ่เลยตึก อาคารสิ่งปลูกสร้างก็เยอะ หาดตะแหวนด้านบนจะเห็นวัดเยอะเลยนะครับผม เห็นวัดชัดเจนเลยด้านนี้นะฮะจุดชมวิวเห็นวัด
บรรยากาศตะแหวน
หาดร้านรวงเต็มเลยร้านอาหารเซเว่นสอด
ใช่
ลมลืมเลด้วย เทียบทะเลก็มีแค่หาดตะแหวนเนี่ยที่ให้ขี่รถมอเตอร์ไซค์เลียบทะเลได้
อ๋อ
อันนี้คือเลียบหาดตะแหวนครับหาดตะแหวนจะอยู่โซนนู้นเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นจุดจอดเรือสปีดโบ๊ททั้งนั้นเลย หาดตะแหวน ดูที่จะขับตรงไปหาดตะแหวนจะมีอะไรนะ
นี่ไม่รู้ว่าขับไปไหน
ตรงนี้คือสุดของหาดตะแหวน โอเคครับตรงนี้สุดหาดตะแหวนแล้วเดี๋ยวเราขับรถกลับก่อนเลย แต่ถ้าเราจะมาดื่มไปเที่ยวกินน่ะที่นี่น่าจะเหมาะอยู่
ใช่ ตรงสุดท้ายของหาดตะแหวนเนี่ยโซนสุดท้าย
ใช่ ใช่
มันก็ เงียบดี
อืม
คนไม่ค่อยเยอะ
อืม นู้นก็คือ วัดหลวงพ่อโตเดี๋ยวเราขึ้นไปวัดหลวงพ่อโตกันนะ
โอเคไปกันเลยค่ะ
จุดชมวิวเกาะล้านเค เนาะจุดนี้นะ
ใช่ค่ะ
จะเห็นหาดตะแหวนชัดเลย ตะแหวนจะพื้นที่เยอะมากกว้างมากแหละ
ใช่ กว้างจริงอ่ะ
อืม
วัดอยู่ตรงไหนนะที่ว่าวัดหลวงพ่อโตอะ
เดี๋ยวไป อาจจะวัดหลวงพ่อโตอาจจะอยู่ข้างบน เดี๋ยวเราจะต่อไปน่าจะเป็นหาดสำราญใช่แต่ว่าวัดหลวงพ่อโตด้านบน
เป็นทางเดียวกันใช่ไหมคะ อืม
เดี๋ยวไปดูก่อนว่าถึงไหนก็ไปตามนั้น
ค่ะ
ครับตรงนี้คือหลวงพ่อโตเนาะ
ไม่รู้ว่าชื่อวัดอะไรแต่ว่า
เราไม่รู้แต่ว่าเป็นหลวงพ่อโต จุดชมวิว
ใช่ค่ะ
หลวงพ่อโตนะ บริเวณรอบๆก็ จะเห็น
ก็เห็นวิว
วิวของ
เกาะล้าน
ใช่จะเป็นในส่วนของหาดอะไรนะ
หาดตะแหวน
หาดตะแหวนครับผมจะสูงขึ้นมาจากจุดชมวิวเมื่อครู่ตรงนี้อยู่ตรงหลวงพ่อโตเลย
ค่ะ
ไปกันดีกว่า ไปเดี๋ยวเราไปต่อว่าไปที่ไหนกันต่อดีกว่า
ค่ะ
โอเคครับเกตเรากลับมาที่หาดนวลเดี๋ยว ไปถ่ายรูป จุด viewpoint
ตอนนี้เรากลับมาที่หาดนวลครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปตรงหาดหินที่เป็นจุดถ่ายรูปลับของหาดนวลนะครับ
ตรงนี้มันลงไม่ได้
แล้วก็เดี๋ยวจะไปเล่นน้ำกันต่อครับ เพราะว่าหาดนวลเนี่ยน้ำค่อนข้างใสแล้วก็สงบด้วยครับ
เกาะลับเหรอคะ ตรงนี้ เป็นหาดนวล เราเดินต่อเข้ามาอีกหน่อยที่เขาจะเรียกว่า หาดลับ
อืม
ใช่ไหมคะ เจอกับโขดหินถ่ายรูป อาจจะมาถ่ายวิวสวยๆ ที่นี่
ครับ
เย็นดีค่ะ ตรงนี้เย็นร่ม
ก่อนกลับที่พักนะครับ เราก็มาแวะตลาดนัดหน้าวัดใหม่สำราญนะครับ ตลาดนี้เป็นตลาดใหญ่มากเลยครับเพื่อนๆ จะมีตลาดทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดต่อเนื่องนะครับ ตลาดนี้มีอาหารครบเลยครับ ส้มตำอาหารตามสั่งครับ ไก่ย่าง หรือจะเป็นอาหารทะเลก็ได้ครับ แต่ละร้านก็จะมีบริการปิ้งย่างนึ่งให้นะครับสำเร็จเลยที่เราจะมาทาน
ซื้อกันมากินวันนี้
ที่พักได้เลยครับ
รสชาติดีอยู่ ใช้ได้อยู่ ไว้กินก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ เจอกันครับ
เราลงมากินอาหารเช้า9 โมงที่ลงมาช้าเพราะว่า
9 โมง ตื่นสาย
ไม่ใช่ ตก
วันนี้ฝนตก ตอนแรกมีแผนว่าจะไปขี่มอเตอร์ไซค์ช่วงเช้าดูบรรยากาศซะหน่อย คงไม่ได้ไปละ ที่ทูนจ๋านี่มันมี
ร้องไห้
อาหารเช้าให้ด้วย ก็เป็น
ใช่
ไข่ดาวฮอทดอก
ถูกต้องไส้กรอก
ข้าวต้มกาแฟ
ข้าวต้ม
สลัด
น้ำส้ม
พวกนั้นแหละ ถือว่าคุ้มนะ
ถือว่าคุ้ม อิ่มเลย
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมนะครับ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปต่อไปครับ กับ Travel Addict ชีวิตติดเที่ยว ขอบคุณมากครับ